ก็ทุกคนตอนนี้เราก็จะมาเปิดคลิปนะ
อ้าว นะ
KachasBrothers
ครับ
EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้ก็ไปตามๆดูเอา
เออขี้เกียจพูดแล้วพูดไปเยอะแล้วนะ
นะ
เออ
ยัง
ยัง ยังไม่พูดยังไม่มาพูดด้วยกันอีกมาหารดิ
เอ้ย ไปไหน
รอเลย
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ KachasBrothers ครับผม
สวัสดีครับ
นะฮะและ KachasBrothers EP นี้เราก็กลับมาเล่นเกมกันเหมือนเดิมวันนี้เรามีเกมมาเล่นกันนะครับผม
ครับผม
แต่ก่อนจะไปเล่นเกมกันนะฮะฝากทุกคนกดไลค์กด
ซึ่ง ครับ
Subscribe ให้ Channel KachasBrothers ด้วยนะครับเพราะเราตั้งเป้าไว้นะครับว่าเราอยากจะได้ 10,000 sub นะฮะก่อนปี 2070 ครับผม
โอเค เชียบ
2070 ปีนี้
อืม
2020
เออ
50 ปี
รออะไร
ต้องได้
เออยังไงมันก็ต้องขึ้น
ชัวร์
เราหวังให้หมื่นซับ
แล้วปี 3,000 เนี่ย ปุ่มเงินต้องมา
วัยรุ่นของลูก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 
เออก็คือให้ลูกทำต่อไปด้วย
หยอกนะฮะ กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผมแล้วก็เกมที่เราจะมาเล่นกันวันเนี้ย
ครับผม ด้วยบ้านเราเนาะเป็นแบบเฮียเป็นนักร้องอยู่กับเสียงเพลงมาตลอดแล้ว
ใช่ ใช่
เราทุกคนเนี่ยถือว่าวนเวียนอยู่กับวงการเพลง
เพื่อหลายๆคนเข้ามาดูอาจจะยังไม่รู้พวกเราเคยตั้งวงกันนะครับเป็นวง
อ่า เออ
ชื่อวง
พี่น้องนะครับชื่อวงว่าอัญชุลีแบนด์ครับผมเราสี่พี่น้องเนี่ยก็จะวนเกี่ยวกับดนตรีอยู่แล้ว
เออเออ ครับ
ครับผม
เกมที่เราจะเล่นกันคือเกมที่ชื่อว่าทาย Playlist ครับผม
ว้าว
ก็คือตอนเนี้ย
พอแล้วมึงใหญ่กว่ากูอีกเนี่ย มึงต้องเป็นคนห้ามสิ
อ๋อละก็คือตอนนี้พวกเรา3คนเนี่ยไม่มีโทรศัพท์ติดตัวเลยนะครับเพราะโทรศัพท์อยู่กับทีมงานหมดแล้วทีมงานเนี่ยจะเก็บโทรศัพท์เราไว้เอาโทรศัพท์เราไปทำอะไรเอาโทรศัพท์เราไปเปิดเพลงครับผมแต่เราจะไม่รู้ว่าเปิดจากเครื่องใคร
มา ครับ ครับ
และเพลงอะไรหน้าที่ของพวกเรา3คนนะฮะคือเราจะมาทายกันว่าเพลงที่ได้ยินน่ะคือเพลง
ครับผม คือ
ของใครชื่อเพลงอะไรและมาจากเครื่องใคร
อ่าใช่ มาจาก playlist ใครเอาง่ายๆเป็น
ใน playlist ใครและบทลงโทษของมันเนี่ยเราคิดไว้แล้ว
ครับ
ก็คือไหนๆมันก็เป็นเกมเกี่ยวกับเสียงเพลงเนาะถ้าคุณตอบไม่ได้เนี่ยแสดงว่าคุณเริ่มห่างเหินจากเสียงเพลงแล้ว
อ่า อ่
ครับ
เริ่มห่าง
า
ผม
เหินจากความฝันวัยเด็กของคุณที่เราโตขึ้นมาอยากเป็นนักร้องเป็นนักดนตรีกันน่ะ
อ่า อ่าโอเค
เราเลยจัดพื้นที่ให้แสดงความสามารถ
ครับผม
ครับ
หน้าเซเว่นอีเลฟเว่น ร้องสักฮุกหนึ่งไป
เฮ้ยแต่ความฝันเฮียไม่ใช่นักร้องนะเอาตรงๆ เฮียทำตามฝันของเฮียไป
<laughs>
เฮียทำตามฝันได้แล้วไง
ต่อ อ๋อ
แต่ตอนเด็กๆเราเคยเรียนร้องเพลงไหมเคย
เออ
อันนั้นน่ะทำเรียนตามกระแสไปงั้นแหละ
อ๋อตามกระแสอ๋อใคร
อะคิดว่าเอ๊ะเหมือนวันนั้นยังพูดอยู่วันนั้นกินเหล้าด้วยกันยัง
ผมชอบเต้นครับ
อ่ะอย่างงั้นมึงเต้นคนเดียวเลยนะ
โอ้โหเอาได้เหรอ
งั้นกูจะมึงยืนเต้นคนเดียว
เฮ้ยนี่มันเกมไทยร้องเพลง
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
แต่ทุกคนอย่าคิดว่ามันจะง่ายนะครับเราไม่ได้ฟังเพลงยาวๆนะฮะเราจะเปิดให้ฟังแค่3 วิ
3 วิ
อย่าลืมนะคะบอกชื่อเพลงก็บอกชื่อ
ชื่อเพลงครับ
playlist ที่เราคิดว่าจะเป็นของคนคนนั้นนะ
นี่น่าจะเป็น playlist ของคิวอะไรอย่างเงี้ย
โอเคถูกต้องนะครับ
มา
เพลงแรกนะคะที่เห็นว่าโทรศัพท์ใคร
เป็นไง
เพลงผิงไฟครับของอาภิลม playlist ผมเอง
เอ้ย
อ๋อ
คิวถูกค่ะ
ไม่รู้จักเลย
เพลงแรกมันต้องมาแน่ๆเลย
ไม่รู้จักเลย
เพลงที่สองนะคะ
ข้อแรกผ่านไปไวมาก
เพลงที่สองนะคะ
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ยกูยังไม่ได้เลย
อะไรหุยอย่างนี้ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
อ้าว
1,001 1,200
1,200
โหเฮียจำชื่อเพลงไม่ได้นึกชื่อเพลงก่อนเหนื่อยไหมของ
1,300
เหนื่อยไหม
ไม่พี่ลมพร
ใช่
มีพี่
เหนื่อยไหมของพี่ เขาชื่อพี่อะไรนะคนที่ ติดอยู่ริมปาก
พี่เปียกเปียกปากเกต
ติดอยู่เอ้ย เหนื่อยไหม
โห
เขาชื่อ แม่งเอ้ย ฉันไม่รู้
อ๋อพี่ป้างแต่ไม่รู้เพลงอะไร
ไม่รู้ชื่อเพลง
แต่คือเสียงพี่ป้างแน่ๆ
เพลงทุกคนเคยร้องไห้นะคะ
โอ้
อ๋อ
Playlist ใครครับ
เพลลิสเคน
เพลลิสเคน
มันเคยร้องไห้
โอ้ย
พร้อมนะคะ
อ้าว
เพลงต่อไปค่ะ
เพลงนี้โอ้
เอาแล้ว
คือเธอใช่ไหม Retrospect ครับผม
เพลงใครคะ
Playlist Kent ครับ
เอ้าคือเธอใช่ไหม Retrospect Playlist คชาครับ
ผิดค่ะ
เฮ้ย
แป๊บนึง
มึงต้องได้แล้วของมึงแล้ว
ไม่รู้ว่าผิดอะไรด้วยนะ
แป๊บนึงไม่พอพวกมึงตะโกนกูลืมหมดเลยคำตอบกูอะไม่ใช่คือเธอใช่ไหม
คิวได้ไหม
ไม่ใช่คือเธอใช่ไหมเหรอเมื่อกี้มึงตอบคือเธอใช่ไหมเหรอ
มันชื่อเพลงอะไรวะ
ใช่คือเธอใช่ไหมไม่ใช่เหรอ ศรัทธาแห่งรักไม่ใช่
ไม่ใช่สถานไม้เพลงหนึ่ง
ยอม คือเธอใช่ไหม
คือเธอใช่ไหม playlist คิวค่ะ
อ้าว
กูก็มีมึงก็มี
อ้าวอ๋อก็คือมึงผิด playlist อ้าว
คือเธอใช่ไหม
แต่กูไม่ตอบ คือกูอะไรที่โง่เนี่ย
ใช่ ไม่พี่อุตส่าห์ตอบคือเธอใช่ไหมบอก
ไม่โหวะ
เห็น ดูโอป่ะ
โอ้เลยเหรอ
ร้องเพลงหน้าเซเว่น
ปล่อยซิงเกิลใหม่เหรอ
ใช่ครับ ผิดจังหวะครับฝากด้วยครับผม
ผิดจังหวะอีกแล้วแล้ว
นี่เลย เพลงหนึ่งครับ
โอ้ย
เฮียค่ะ
เด็กคิดซึงิพี่ว่านธนกฤษ playlist Playlist คชาเอา
ถูกต้องค่ะ
เอา กูกลัวอยู่นี่ไง เอาดูหน้ามันด้วย
โอ้แบงค์เลย
ล้างไม่ดีแล้วสิ
เพลงถัดไปนะครับ
นี่ขึ้นแล้วเหรอ
ยังโอม เอ้าชื่อเพลงอะไรวะ
ไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้
เออเบาจัด
ชื่อมันชื่อเพลงอะไรวะ
ไม่ได้ยินอ่ะไม่ได้ยิน ได้ยินเสียงโอ
1,200
ไม่ใช่มันไอ้เพิ่ง ยังไม่ได้นอนเพลิคิว
ผิดค่ะ
เชลลี่กูไม่มียังไม่ได้นอน
ฟังเพิ่มไหมคะ
ฟังเพิ่มครับฟังเพิ่ม
ชื่อเพลง
เฮ้ย ถูกแล้ว ยังไม่ได้นอนแต่เป็น playlist เคน
ผิดค่ะ
อุ้ยมึงมียังไม่ได้นอนด้วยเหรอ เฮ้ย
ยังไม่ได้นอนเพลิสเฮียอย่างเงี้ยเหรอ
ผิดค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ยังไม่ได้นอนเหรอ
ก็
ฮอมาแต่ไกลฮ
อ่า ทารารัตเหรอ
ไม่ใช่
ไม่รู้กูมั่ว
ผิดหมดแล้วผิดหมดแล้ว
พูดหมดแล้ว
พี่หมดแล้วนะคะเฉลยค่ะเฉยเมยค่ะ
อ๋อเฉยเมยเนี่ยมึงก็ถามกูยังไม่ได้นอน
เฉยเมยเพลิ
ก็
เพลเคนเออ
เคนค่ะ
กูถึงบอกไงกูจำกูฟังแต่กูมีแต่คนพวกยังไม่ได้นอน
ยังไม่ได้นอนเจยเหมย
ไอ้เหี้ยมันคือเฉยเมย
แบบนี้เลย
โอ้ what
เออลืม
พร้อมนะคะเพลงต่อไปค่ะ
Tomorrow ครับเพลิเคน
ผิดค่ะ
ไง
รีบอ่ะมึงอ่ะ
อ้าวกูไปต่อเลย
อ่ะ
ถ้าใช่ Tomorrow Tomorrow Playlist Q ครับ
ถูกต้องค่ะ
เพลงนี้คือต้อง
แกก็ต้องเดาดิเดาเดาดิ
ตึงดุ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 ง
มึงเสือกฟังเพลงไทยเดียวกู
พร้อมนะคะเพลงต่อไปค่ะ
โอ้ยรู้เลยว่า playlist ใครเพราะกูไม่
แค่พี่น้องทิลลี่เบิร์ดเพลิสคชา
ถูกต้องค่ะ
ฟัง
กูส่งคะแนนให้มึงอย่างนี้
ต่อไปนะคะ
อะไรวะ
ไอยู เพลงไอของไอยูวะ
เฮ้ยเจ๊
เอ้ยอย่าเพิ่งเลย
อูเมยโยเงา
โอ้โหจำชื่อเพลงไม่ได้ จำชื่อเพลงไม่ได้อ่ะ
โห
ไม่รู้เลย
กูปิดประตูบายเลยอะเพลงเนี่ย
เออปิดประตูเลย
เขาชงมาเพื่อมึงแล้วมึงก็ตอบไม่ได้
รู้แต่เพลงของไอยูเพลิเคนอะแต่จำชื่อเพลงไม่ได้
ชื่อเพลงพาเลทค่ะ
นั่นไง
พาเลทข้างนอกก็มีมึงจำไม่ได้แน่วะ
เออยกของเต็มเลย
ไปค่ะ
อุ้ยไม่ได้ยังไม่ได้ยินเลยอะ
โอ้มันรู้ ไม่ได้ยินเลย
Y แม็กเจนมานะแต่เครื่องใครอ่ะ <laughs> มันมีกันทุกคนเลยตึง
มึงอย่าพลาดนะ
Y แม็กเจนมานะ Playlist Q
ถูกต้อง
เฮ้ยโอ้โห ไม่เอ้ย
พร้อมนะครับ
โอ้โห
อีกแล้ว
ถามจริงเคน
เออไม่รู้ได้ไงวะ
ลงใจครับ
ใครครับ
นั่นสิ
เฮ้ยไม่รู้
ลงใจของคิวเพลิคิวครับ
ไม่ใช่ของใครร้อง
ของใครร้องอะไรล่ะ
ใครร้องยังไม่ได้ทายเลย
ลงใจโบกี้ไลออนเพลิสคชา
ถูกต้อง
กูไม่มีลงใจ
ไอ้สัตว์แล้วมือ
กูไม่ฟังเพลง กูไม่ฟังลงใจ
โอ้ยชาวบ้านเรียกฉีกอย่างนี้
เฮียสี่ค่ะ คิวสอง เขียนไม่มีคะแนนเลย
อุ้ย กูยังนำเกนอยู่สอง
เคต่อไปนะคะ
โอ้โห
โห
มือลั่น เพลิตใครล่ะ มือลั่นเพลิตเคน
ถูกต้อง
เอ้ยมาแล้วว่ะ
มาแล้ว
อี
แป๊บ
ดีมากไหมใช่กลัวไอ้ขวาไม่เคยทันเลย
หนึ่งสอง
โอ้ยไม่ทันนะ
เรเซอร์ สวัสดีค่ะ
โอ้ยไม่ทัน
ไม่ได้ยินเลย
ลูคัสเกรแฮม
แสงเหลืองค่ะนายท่าน
สวัสดีเลเซอร์
มาโทมีเหรอ
แสงขาว
เลเซอร์
สวัสดีเลเซอร์ สวัสดีเลเซอร์
เลเซอร์สวัสดีค่ะ
แสงขาว
แสงขาวค่ะนายท่าน
ลูคัสเกรแฮม
แสงเหลืองค่ะ
จีโอ้ย Seven Years Old เหรอ
ผิดค่ะ
มั่วละ
ไม่ต้องกลางเลย ไม่ต้องกลางเลยเอามึงได้กูต่อให้
กูมั่ว
Seven Years ครับ playlist ผม
ถูกต้องค่ะ
สวัสดีเลเซอร์
เลเซอร์สวัสดีค่ะ
แสงขาว
แสงขาวค่ะนายท่าน
ลูคัสเกรแฮม
แสงเหลือง
เห็นป่ะ
แสงขาว
แสงขาวค่ะนายท่าน
ลูคัสเกรแฮม
แสงเหลือง
แสงขาว
แสงเหลืองค่ะ
แสงขาว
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 แสงขาวค่ะนายท่าน แสงเหลือง
เหี้ยได้ยินไหมวะ
เพลงต่อไปค่ะ
อุ้ยไม่ใช่เลยว่ะ
ผมไม่รู้อ่ะ
วง Clash เจ้าหญิงนิทรา playlist คชา
playlist เขาอ่ะเขาก็ต้องรู้
เพลงต่อไปนะคะ
มึงคว้าไว้ก่อนนะมึงไม่รู้อ่ะกูรู้แล้วมึงไม่รู้
ยังไม่ตอบ
มึงคว้าไว้ก่อน
อุ้ยแน่นอน
กูได้แหละฉันถ้าไม่ได้กูได้แล้ว
ใบไม้ 25 hour playlist Q ครับ อุ้ย
ใบไม้ playlist เคนครับ
ถูกต้อง
โอ้โหมีด้วยเหรอ
ผมว่า กูมีดิ
เคน2คะแนนนะคะคิว3คะแนนเฮีย5ค่ะ
อุ้ย
ไม่แก่ตาย
มึงไม่แก่
สแลม
มึงก็ไม่แก่ตาย
มึงไม่ต้องโดนพวกกูกระทืบไม่ตาย
บอดี้สแลมไม่แก่ตายเฮีย playlist ใครละอันนี้ก็ฟังแน่แน่เดาแล้วกัน playlist คิวครับ
ผิดค่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไอ้นี่เลยต้องบอกวิฉุบล่างไงต้องบอกวิฉุบต้องวิฉุบไม่ได้เพราะไอ้คว้าแข่งกันมันจ้องมันจะพาต้องบอกวิฉุบ
หนึ่งสอง ไม่แก่ตายเป็นลิสเฮียครับ
ถูกต้องค่ะ
เย้ย
ไม่ผิด
โอ้ไม่รู้
เพลงอะไรวะ
ยังดำเหรอ
หมดไปแล้วหนึ่ง หมดไปแล้วหนึ่ง หมดไปแล้วหนึ่ง
หมดตัวแข่ง
หมดไปแล้วหมดไปแล้วหนึ่ง
ต่อนะคะ
จบแล้ว
นี่ 13 เลนี่ playlist ผมนี่แหละ
มีกี่คะแนนแล้วเนี่ย4เหรอ
แต่เคนต้องถูกหมด
เออแต่ต่อไปเคนต้องถูกหมดถึงจะ555ไง โอ้ บอยแบนด์โอ้ no บอยแบนด์
พร้อมนะคะ
ชิบหายมีกันทุกคน
เชี่ย
มีกันทุกคน
มีกันทุกคนจริง
กู คนเคยรัก Kachanontanun แต่ใครวะ ไม่น่ารีบเลยกูก็ลืมคิดไป คนเคยรัก Kachanontanun playlist คิว
สุดยอดมึงเก่งมากเลย
แม่งเอ้ย
แมตช์นี้ก็เอาแมตช์นี้จะเป็นบอลก็เอาเด็กลงเล่น
เออ
แมตช์สุดท้ายแล้วอ่ะ
แม่งเอ้ย
บิลลี่
เพลงต่อไปครับ
หน้าหนาวที่แล้ว ของเคนเองอ่ะ
เย้โอ้ standing ovation standing ovation คนบ้าอะไรมันจะทำ3เกมติดได้
แฮ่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 แฮตทริก
แฮตทริก
แฮตทริก
โอเคครับแล้ววันนี้สรุปนะฮะคนที่ได้คะแนนน้อยสุดก็คือเคนนั่นเองครับคือไม่มีใครแกล้งมันทำตัวเองหมดเลย
เมื่อกี้มีอันนึงที่มันวางอยู่ตรงเนี้ย
มั่วแล้ว
ไม่ต้องแกล้งเลย เห็นเลยต้องดูอันนั้นต้องแยงนะเพราะเราไม่รู้จะวางมึงก็วางให้จะวางยังไงมึงวางตรงนี้ใครจะไปหยิบทัน
โอเคคนโดนลงโทษนะครับคือเคนจะต้องไปร้องเพลงอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อนะครับเพราะว่าแสดงว่าห่างเสียงเพลงมานานนะตอบได้น้อยอย่างที่เราบอกไป
คือเราไม่ค่อยได้ฟังเพลงอ่ะช่วงนี้
ก็ เลือกมาเพลงหนึ่ง
เลือกเพลงหนึ่งเหรอเดี๋ยวไปดูแล้วกันครับว่าจะเป็นเพลงอะไร
โอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่รับชมคลิป KachasBrothers
สวัสดีครับ
ตั้งแต่ต้นจนจบอย่าเพิ่งไป
รีบจะไปอย่างเดียวเลยเรา
ถ้าชื่นชอบนะฮะก็กดไลค์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ได้นะเราไปตามอ่านคอมเมนต์อยู่เรื่อยๆนะครับผมและครั้งหน้า KachasBrothers จะมาทำอะไรกันอีกและเคนจะแพ้เกมอีกหรือไม่ ไว้เราดูกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไปตัดรถ
บังแดดเอาไว้แล้วเธอก็จะแค่อยากให้เธอยิ้มด้วยไปไม่อยากจะเห็นแม้น้ำตาต้องการเมื่อไรจะไปหาเป็นที่ปรึกษาให้เธอระบาย เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาเมื่อใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง เพื่อนเท่านั้นต้องกำคำนี้ไว้ในใจ